ว่าสิเมียแต่เว้นนั่นเสียพี่น้องตาย มื้ออื่น
พี่หน่อย
ฮะ
แต่ว่าอยู่บ้านหนูคนตายดูดูหลายหลายเป็นหยังตายดีแท้
อื้อ เสียฌาปนกิจเทื่อละสองร้อย
อืม
ใกล้ตายแล้ว
ศพละเท่าใดพี่น้อง
สองร้อย
ศพละสองร้อยเลยเหรอ
ใช่คือเราช่วยกันไง
เยอะอยู่นะ
บ้านบ้านใหญ่แม่นบ่ หรือว่า
สองร้อยกว่าหลังคาเรือน
จักแสนได้
บ่บ่พอแสนมันจักหมื่นล่ะ
สองสองสี่สี่หมื่น
เออเพราะว่าหนึ่งตอนแรกตอนแรกว่าสุดว่าร้อย
เฮ้ย
กี่หลังคา
แสนพู้นแหล้ว
สองร้อยหลังคาเรือน
แสนอยู่
แสน
เป็นหยังจั่งว่าศพละสองร้อยว่าติหนึ่ง
อาบัตร
คือบางคนเขาก็ไม่มีตังค์ไง บัดนี้คนตายแล้วก็ฟ้าวเก็บไปช่วยเพิ่นจั่งซี้แหม คือคือบ่ได้ขึ้นเองเดะประชุม ไทบ้านก็เต็มใจ แต่เดือนนี้นั่นโพดแล้ว
จักศพ
แปดศพ เดือนนี้ อันนี้คือสิเป็นศพสุดท้ายแล้วติ๊กเพราะว่าเลาเลาเฒ่าแล้ว
ตาย
แล้วเป็นพี่น้องเจ้าของ
บ้านหนูก็หลายแต่ว่าผู้ใดผู้ใดผู้ใดไปแต่งานศพ
โอ้เอ้า เอาตกมาปีนี้คนตายหลายอีหลี
เราบ่ให้เพิ่นตาย
อื้อเมื่อย <laughs>
เจ้าของก็เฮ็ดงานต่อไป
ติ๊กติ๊กติ๊กเป็นนักได้นักศึกษาฝึกงานใหม่เหรอ พรุ่งนี้เจอกัน มาไม่ลูกมาเมียสวัสดีครับ เพิ่นสิปิดร้านทำมาลูกมา เออ แม่ก็เมื่อย เออคือสิพากันเล่นม่วนเนาะอยู่ชั้นห้าเนาะ เอ้ยเสียงดังก็ได้มันว่าชัดเจนมันบ่ เออมันต้องจั่งซั้น แต่พวกเธอบ่ไปหาแม่ดอกแม่รู้อยู่ เพราะแม่อยู่หม้องเงียบสงบ อา กับลูกชายกำลังกลับบ้านจ้า โอ้ยร้อนคักร้อนแน่ เปิดท้ายให้หน่อย ไปอันนี้ล่ะไปนี่ก็ไปอุ่นข้าว